เหมือนไหม เหมือนภาพในสคสไหม สวยมากเลย พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน พระอาทิตย์กำลังจะตกภูเขา <laughs> พูดผิด ไม่ใช่หมอก <laughs> ไม่ใช่หมอกเด้อ ถ้าเจ้าดังไฟ ต้นกำเนิด ไอ้ปล่องไฟอ่ะ ปล่องไฟนั่นคือปล่องไฟ ที่ถ้าเจ้าดังประจำ เพิ่มความอบอุ่น ไอ้ข้างล่างที่ถ้าเจ้าเผาขยะ <laughs> บ่แม่นเผาขยะ เผาไอ้เขาเอิ้นหยังนะ แต่มันสวยสวยมากๆเลยอะ บ่แม่นขยะ เขาเอิ้นอิหยังก่อนล่ะ โอ้ย เอิ้นชื่อบ่ถูก พระอาทิตย์อัสดง เอิ้นว่าจั่งใด พระอาทิตย์อัสดงบ่ เอิ้นว่าหยัง <laughs> โอ้ย บรรยากาศภาพแบบนี้หายาก เพราะว่า พระอาทิตย์ไม่ค่อยโผล่ ไม่ค่อยตื่น กลิ่นหอม กลิ่นแบบ กลิ่น กลิ่นหยังฮะ กลิ่นไอ้กาบไม้ไหม พวกกาบไม้ พวกเศษไม้อะ กลิ่นหอมหอม